ขอเสียงจากคุณไม่เป็นแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว อ้าวเงียบเลย
Everybody make some noise, please.
โอเค แข่งขันเทควันโดนานาชาติครั้งที่ 11 ในวันนี้นะครับ ซึ่งอัญเชิญถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งจะมีทั้งสิ้น 2 รางวัลนะครับสำหรับรางวัลแรกก็คือถ้วยรางวัลชนะเลิศประเภทต่อสู้ และอีกหนึ่งรางวัลก็คือถ้วยรางวัลชนะเลิศประเภทท่ารำครับ
We will now begin the opening ceremony of the 11th Tirak Taekwondo International Tournament 2025. The president of the competition will now present the royal trophy.
ขอเชิญครับ
Please stand up to pay respect.
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เป็นสมาชิก VIP ของเราด้านหน้านะครับ เรียนเชิญขึ้นเวทีได้เลยครับ
Moving forward, I would like to welcome our distinguished guests to join the stage. ขอเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติขึ้นบนเวทีได้เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะครับวันนี้พระอิศวะนะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการในพิธีงานเปิดการแข่งขันวันนี้นะครับ กับการแข่งขันเทควันโดนานาชาติครั้งที่ 11 นะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้มาในวันนี้ เพราะว่าได้เห็นนักกีฬาตัวน้อย นักกีฬาตัวใหญ่รวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยบรรยากาศเขาเรียกว่าอิ่มเอมและมีความสุขมากๆเลยครับ
Hello everyone, my name is X and I will be your MC for today. The 11th Tirak Taekwondo International Tournament 2025.
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า งานของเราเนี่ยมีเป็นครั้งที่ 11 แล้วใช่ไหมครับ แต่ทุกๆปีครับ อันนี้ข้อมูลบอกเลยว่ามีคนมาเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ปีที่ 11 แล้ว เราก็ต้องเรียนเชิญท่านประธานของเรานะครับ มากล่าวเปิดงานซะหน่อยนะครับ ดีไหมครับ ดีไหมแม่เขาฟังภาษาไทยไม่ออกใช่ไหมเขาเลยไม่ตอบนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณทิติรัตน์นะครับ สู้นรงค์ประธานการจัดงานแข่งขันในวันนี้นะครับ กล่าวเปิดงานด้วยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
It's a great pleasure to have our president and the guest of honor to deliver their speech. First up, please put your hands together for Ms. Tisirat Sunarong, the President of the 11th Tirak Taekwondo International Tournament 2025.
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้นะคะ ทุกรอบที่แข่งขันในวันนี้มีความหมาย ขอให้ทุกคนสู้กันให้เต็มที่ แล้วก็สู้กันให้สุดความสามารถ ขอให้โชคดีทุกสนามแข่งขัน แล้วขอให้โชคดีทุกสนามด้วยค่ะ Thank you very much for everyone to participate my tournament, and I'm very happy that you come to support me here. And I hope everyone will be happy to come here. The meaning of my medal is protection and successful. So I hope everyone good luck and do your best. Thank you very much.
ขอเสียงปรบมือด้วยครับให้กับเขาบอกว่าเป็นโอวาทที่สั้นๆแต่เรียบง่ายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า คุณพิชรัตน์เนี่ยมีความตั้งใจมากๆนะครับเพราะว่าเดิมทีในอดีตก็เหมือนเล่นกีฬาชนิดนี้ด้วยความรักนะครับแล้วก็ สะสมประสบการณ์จนวันหนึ่งกลายเป็นผู้จัดการแข่งขันขึ้นมาเลยแล้วก็ ตั้งใจครับว่า จะให้เด็กๆเนี่ยฝึกกันตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตนเองขึ้นไปจนเข้าสู่ในระดับนานาชาติแบบนี้นะครับก็เริ่มต้นที่ ท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญคุณพัชระนะครับยุติธรรมดำรงนะครับประธานคณะกรรมการอัยการหรือว่าเป็นอดีตอัยการสูงสุดนะครับขึ้นมากล่าวโอวาทอีกหนึ่งท่านขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Up next, I would like to invite Mr. Pachara Yutithamdamrong, Chairman of the Office of the Attorney General's Committee, give the speech.
ขอบคุณครับได้เวลาสมควร ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันเพื่อเปิดวัดบริษัท
Thank you very much.
ขอบคุณครับเดี๋ยวท่านพัชระจะอยู่สักนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ท่านประธานมอบถ้วย มอบโล่เป็นที่ระลึกนะครับ
The flag of the President present the commemorative flag for Mr.
เรียนเชิญขอบคุณครับ
Pachara Yutithamdamrong. And Mr. Pachara Yutithamdamrong will now award a special trophy for Team India for their continuous support for participating since 2015.
ครับลำดับต่อไปก็จะให้ท่านพัชระนะครับมอบถ้วยเป็นที่ระลึกนะครับให้กับทีมเทควันโดอินเดียนะครับซึ่งเป็นทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันกับเรามาตั้งแต่ปี 2015 ครับ One, two, three. ขอบคุณครับ
Thank you very much.
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านพัชระ พักผ่อนก่อนได้นะครับลำดับต่อไปนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคือคุณอุดรนะครับระโหฐานนะครับท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเป็นอีกหนึ่งพันธมิตรนะครับที่จะขอกล่าวต้อนรับนักกีฬาทุกๆท่านเช่นเดียวกันครับ
Next, I would like to call upon Mr. Udon Rahotan, the Deputy Chief Executive of the Provincial Administrative Organizations.
ผมมีความรู้สึกยินดีนะครับ และรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเทควันโดนานาชาติ
2016 เลยนะครับ
And now we award a special trophy for Mr. Dedi from Indonesia. Yeah.
ยิ้มครับ ขอบคุณมากครับ
Thank you very much.
เชิญทั้งสองท่านประจำจุดได้เลยครับ มาอีกหนึ่งท่านครับท่านนี้แหละครับเรียนเชิญนะครับ คุณโอลิเวอร์เยนะครับ จากบริษัท Y Fresh Food ขึ้นกล่าวโอวาทครับ
And now we have Mr. Oliver Yao, our sponsor from White Fed Foods Company Limited. Give a speech.
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรตินักกีฬา โค้ชกรรมการกองเชียร์ทั้งหลาย Good afternoon, VIP, all the Taekwondo athletes, coach, referee to join this competition every year. See you next year. Good luck.
ปรบมือหน่อยครับ
Yes, yes, I will welcome.
ทุกปีนะครับ
Thank you very much.
อันนี้ คุณโอลิเวอร์บอกแล้วนะครับ ว่าจะมาเป็นผู้สนับสนุนหลักทุกปีนะท่านประธานของเราก็มอบโล่ขอบคุณครับ
The President will present the commemorative plaque for Mr. Oliver
วันนี้คุณโอลิเวอร์มาถึงแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเชิญประจำจุดเลยครับ แต่ว่าเอาลืมขออภัยคุณโอลิเวอร์ยังอยู่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมอบถ้วยที่ระลึกให้กับทีมเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเข้าร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 เลยนะครับ
And Mr.
หลายปี
Oliver will now award a special trophy for Mr. Nguyen Dinh Ton from Vietnam team, ex-Vietnam national athlete, world gold medalist Poomsae.
ลำดับต่อไปนะครับ ยังมีอีกหนึ่งพันธมิตรนะครับ เป็นท่านสุดท้ายที่จะมากล่าวโอวาทในวันนี้แล้วนะครับ ได้แก่พระดาอำนวยยุ่นประโยงนะครับ ท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า ABAC นั่นเองครับ
Last but not least, let me welcome Brother Amnoi Yunprayong, the Vice President of Assumption University.
And you know, I came from Thailand and abroad. Today I have a piece of big news to tell you. You know, our chief organizer has a training this afternoon. Thank you.
ขอบคุณมาก ครับ
Thank you very much for the speech.
เดี๋ยวให้ท่านประธานของเรานะครับ คุณธีศิระนะครับ มอบโล่ขอบคุณท่านประดาอีกหนึ่งท่านที่เป็นพันธมิตรต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับ และก็จะเป็นตลอดไปใช่ไหมครับท่าน
Let's have the President present the commemorative plaque for Brother Amnoi Yunprayong.
เรามัดมือชกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะพูดหรือไม่พูดนะครับ ขอเชิญผู้ตัดสินทั้งสองท่าน และนักกีฬาทั้งสองท่านที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นกล่าวปฏิญาณตนด้วยครับ
Without further delay, we will proceed to the referees and athletes' oath.
ให้ท่านประธ ยืนบริเวณ กลางเวทีเพื่อเป็นการรับคำปฏิญาณนะครับในวันนี้ นะครับ
Okay, please raise your right hand. All of our judges have agreed to the rules of the WT, we swear to make the competition shine with fair and strict judgment at the 11th Tirak International Tournament 2025.
Thank you very much.
ขอบคุณมากสำหรับคำปฏิญาณที่สั้นๆเรียบง่ายเช่นเดียวกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ขอเชิญตัวแทนนักกีฬาอีกสองท่านนะครับ เข้ามายืนประจำจุดเดียวกันเมื่อสักครู่เดียวเลยนะครับ เพื่อกล่าวคำปฏิญาณครับ
And now, the athletes' oath.
Please raise your right hand and repeat after us. All of our players who have participated in compliance with the rules of the competition, we swear to play fair and to play with our sportsmanship at the 11th Tirak International Tournament 2025, 19 to 20 July 2025.
I'm Diana Rose Salcedo.
And I'm Patrick B. Avenido.
Thank you very much. ขอบคุณมากครับและนี่แหละครับคือคำกล่าวคำปฏิญาณทั้งจากผู้ตัดสินนะครับรวมถึงนักกีฬาผู้เข้าแข่งขันซึ่งเป็นตัวแทนของทุกๆท่านเลยด้วย ต้องบอกเอาละครับ มาช่วงไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าพิธีเปิดแบบเป็นทางการนะครับ จะมีเอฟเฟกต์กันนิดหน่อยนะครับ พร้อมนับเขาดาวไปพร้อมๆกันนะครับ กับพิธีเปิดงานแข่งขันโครงการแข่งขันกีฬานะครับเทควันโดนานาชาติครั้งที่ 11 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างเป็นทางการ พร้อมไหมครับ
Once again, a heartfelt welcome to everyone and our distinguished guests to today's event. We now have officially begun the competition, the 11th Tirak Taekwondo International Tournament 2025. Let's do the countdown together from 5 to 1. Are you guys ready?
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษมานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
Are you guys ready?
พร้อมไหมครับคนไทย มาเริ่มกันเลยดีกว่า ครับ
Let's count down. Let's count.
5
5,
4
4,
3 2 1 พิธีกรตกใจเองนะ เอาปรบมือให้กับทุกท่านครับ เย้ โอ้ เอาละครับ มาถึงช่วง ไฮไลท์นะครับ มาข้ามประเทศข้ามทวีปมาขนาดนี้ เราต้องมีภาพที่ระลึกกันซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวตากล้องอยู่ไหนยกมือนิดนึงครับตากล้องตากล้องอยู่นี่ เดี๋ยวจะถ่ายลงไปเหรอครับ ลงไปใช่ไหมครับ อ่ะแล้วพวกเรา
Okay,
ลง
may I ask everyone to move ahead at the stage and turn around because the cameraman will be there.
อ่ะ สำหรับคนไทยนะครับ ขยับมาบริเวณหน้าเวทีและหันหน้าไปทางนู้น เพื่อให้เห็นบนเวทีแล้วก็ให้ตากล้องถ่ายเราได้นะครับหันมาชิดเวทีได้เลย ผู้มีเกียรติทุกท่านเชิญเลยครับ
Please come closer to the stage
เดี๋ยวพิธีกรจะหลบอยู่ข้าง
and turn around. Move the flags to the front row. Let's move the flags to the front row.
ทุกคนตีเป็นวงเบียดไหล่ซ้อนไหล่กันเข้ามาครับ ให้ตากล้องเราสามารถเก็บภาพได้หมดนะครับ
Everyone, please get closer. Get closer. Closer to the stage. After count 1, 2, 3, please stand still and don't move. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, let's do it one more time.
เดี๋ยวขอ
Okay, let's do it one last time and everybody yell. Ready? Wait a bit, wait a bit. Okay. 1, 2, 3.
เฮ้คนไทยสู้เขาเลยโอเค โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับ
Thank you very much, everyone.
เชิญทุกคนไป